สุสานที่ใหญ่ที่สุดในดับลิน คนตายตรงเนี้ยเยอะกว่าคนทั้งดับลินตอนนี้อีก ประตูหนึ่งที่เฮี้ยนมาก แล้วก็มีความแบบภูตผีปีศาจเตรียมตัดนิ้วเลือดพุ่งปรี๊ดออกมา เหมือนซีนในหนังผีอยู่เหมือนกันนะ ยังไงคะ อันนี้ในหนังผีอยู่เหมือนกันนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอ้าวฉันหาแว่นกันแดด ฉันอยู่ตั้งนานมาก มันเสียบอยู่ที่คอฉัน ทุกคนตอนนี้พีทอยู่ที่ดับลิน ประเทศไอร์แลนด์ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดับลินประเทศไอร์แลนด์ ไอร์แลนด์ที่เป็นไอร์แลนด์จริงๆ เป็นซูเปอร์ที่แบบเหมือนเป็น specialty เป็น grocery หรูๆ Irish breakfast ขนมปังที่แรนแขน เราจะซื้อเนยกลับไปทุกทริปได้ไหม โอ้ กลิ่นอุ้ยโคตรอร่อยเลยค่ะ สุสานที่ใหญ่ที่สุดในดับลิน ที่ที่เขาเรียกว่าเป็น Center of Death ของดับลิน Glasnevin Cemetery ซึ่ง และข้างหลังดิฉันกำลังมีรถเก็บขยะที่กำลังไถไล่ตามดิฉันมา ยังไงคะ อันนี้มันเหมือนซีนในหนังผีอยู่เหมือนกันนะ ยังไงคะ อันนี้ในหนังผีอยู่เหมือนกันนะ มาเดทกับ Netflix ที่ต่างประเทศครั้งแรก เขาก็พาเรามาที่นี่เลยค่ะ สุสานเปิดประสบการณ์ด้วยความขนหัวลุกขนหัวใจสุดๆ หลังจากที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรา โอ้มัน real มาก ทุกคนมัน real มาก ข้างหน้า พีทขออนุญาตไม่ถ่ายแล้วกันนะ เพราะว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติเขาแต่ว่าข้างหน้าฉันก็คือเห็นรถ เป็นรถที่ข้างหลังมีโลงศพอะเขาก็ขับเข้ามาเลยแบบ real ๆ ที่เนี่ยเป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดของดับลินแล้วทุกคน เขาว่ากันว่าในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มีฝังศพไปแล้วกว่าแบบ1ล้าน4 1ล้าน5คนที่ถูกฝังที่เนี่ยมีจำนวนเยอะกว่าคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ใช่ค่ะ คนตายตรงนี้เยอะกว่าคนทั้งดับลินตอนนี้อีก Daniel O'Connell นะคะที่เป็นผู้เริ่มต้นสร้างสุสานอันเนี้ยทุกคน เป็นคนนับถือศาสนาแคทอลิก สมัยก่อนเนี่ยประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเรื่องของ politics ไอร์แลนด์ Northern Ireland ปัญหาเรื่องของการเมืองหรือว่าเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ย คนที่นับถือศาสนาก็จะถูกกีดกันถูกเหยียดไม่ให้มาถูกร่วมฝังถูกทำพิธีศาสนาอะไรใด ๆ หลังจากที่ตายแล้วอ่ะก็ยังคงมีการกีดกันอยู่อะไรเงี้ย คุณ Daniel O'Connell ที่เขาเป็นคนเริ่มต้นสุสานแห่งนี้เนี่ยก็คือเขาอยากจะมีพื้นที่สำหรับตัวเขาเอง และสำหรับคนอื่นๆ ทุกชนชั้น คือ you ไม่ต้องเป็นชนชั้นอะไรหรือศาสนาอะไร qualify เดียวก็คือตายก็คือสามารถมาใช้บริการที่นี่ได้แล้วเลย ซึ่งคุณโอคาเนลเนี่ยศพของเขาเนี่ยก็ถูกฝังเอาไว้ตรงห้องใต้ดินที่เป็น The Crypt ซึ่งข้างในนั้นก็จะเป็นห้องพิเศษที่ถูกทำขึ้นเนาะต่างๆโลงศพเอยใดอยู่ข้างล่างแล้วเมื่อกี้ก็คือพี่ไกด์ก็บอกว่าถ้าเราจับโลงศพเนี้ยก็คือจะโชคดี ตอนแรกเดินเข้าไปก่อนพี่ไกด์สาวก็บอกว่าตรงนี้คือโลงศพนะทุกคนเริ่มถอยหนึ่งก้าวจับได้นะหินมีรูอยู่สามารถเอื้อมมือไปจับได้นะ ทุกคนก้าวถอยหลัง ถ้าจับแล้วเขาว่าจะโชคดีทุกคนก้าวมาข้างหน้าเลยค่ะ คนละแตะสองแตะ
เฉลยว่าถ้าเป็นเรื่องจ้อจี้นะ ก็คือทางคณะ
มูทั้งห้อง อย่ามาบอกว่าเอเชียมุงเอเชียมูอะไรนะคะ ฝรั่งก้มลงไปก่อนคนแรกเลย เพราะงั้นบทจะมูมูกันทั้งหมด My body to Ireland ว่ะ แล้วก็ my soul to heaven ซึ่งทุกคนดิฉันได้ยินมาว่ามันมีหนึ่งในประตูตรงเนี้ยที่เขาว่ากันว่าถูกปิดตายเอาไว้ เพราะว่ากลัวเรื่องแบบแม่มดมีประตูหนึ่งที่เฮี้ยนมาก แล้วก็มีความแบบภูตผีปีศาจจะออกมา แต่ว่า อยากจะพาทุกคนไปเดินหานะคะ ว่ามันคือประตูไหนกันแน่แต่ตอนนี้คณะทัวร์เราไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนรอด้วย ภายใน The Crypt ข้างล่างตรงนั้นน่ะห้องฝังศพก็คือจะเห็นว่ามีโลงศพตั้งอยู่ด้วย ตอนแรกนึกว่าเป็นโลงเปล่าเฉยๆเปล่าจ้ะโลงจริง ก็แบบถามคุณพี่ไกด์ว่าแบบอันนี้เรื่องจริงเหรอ อันนี้คือของจริงหรือเค้กหรืออะไร เป็นโลงศพจริง แล้วคือกองเหมือนแบบเหมือนไม่มีอะไร เหมือนเรากองกล่องอะไรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือศพจริง มันมีกฎอยู่ว่าอย่างงี้ทุกคนตั้งแต่ในสมัยก่อนเนี่ยศพของใครที่จะไม่ถูก bury in the ground ที่จะไม่ถูกฝังลงไปใต้ดินเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่ข้างบนดินอย่างของคุณโอคาโนอย่างเงี้ย ก็คือจะต้องเป็นโลงศพที่ถูกซีลด้วยเหล็กด้วยอะไรเท่านั้น เพื่อแบบป้องกัน disease ป้องกันอะไรจากโลงศพ ถ้าเกิดว่ามันปริมันอะไรขึ้นมาเนาะศพมันก็เน่าเปื่อยอะไรใดๆไปโลงศพเหล่านั้นเนี่ยคือของ descendant เนาะหรือว่าของลูกหลานของคุณโอคาโนนั่นเอง ซึ่งโลงศพเหล่านี้คือถูกซีลด้วย lead ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหนักมาก แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาแบบเอามันไปตั้งไว้ตรงไหนหรือสร้างฐานสร้างอะไรที่มันจะมารองรับได้อะสิ่งเดียวที่จะมารองรับโลงศพเหล่านี้ได้ ก็คือโลงศพที่ถูกซีลด้วย lead เหมือนกัน มันก็เลยถูกกอง stack กันขึ้นมาไว้แบบนั้น คือเขาก็อยากอยู่ด้วยกันนะเนาะ ก็เลยเป็นแบบเพื่อนบ้าน <laughs> เป็น flatmate อยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นว่ามันมีที่ว่างอยู่ 2สำหรับ 2 โลงได้เพิ่มอีก ถ้ามีใครที่มีคนรู้จักนามสกุลโอคาเนลก็แจ้งได้ หากถึงเวลาแล้ว เรียนเชิญ ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้จะเห็นเป็นหอคอยตรงนี้ทุกคน ในสมัยก่อนเนี่ยนักศึกษาแพทย์หรือว่าแพทย์เองเนี่ยในยุคที่มันยังแบบไม่ได้มีการศึกษาเฟื่องฟู ชอบมาขโมยศพเอาจากสุสานที่เนี่ยเพื่อเอาไปแบบศึกษาหรืออะไรใด ๆ เขาก็เลยจะต้องมีแบบมีทำหอคอยขึ้นมา เพื่อที่จะคอยแบบสอดส่องดูว่าไม่ให้มีการขโมยศพเกิดขึ้น และไม่ใช่แค่นักศึกษาแพทย์นะทุกคนที่ชอบมาขโมยศพใด ๆ ไปศึกษา โจรก็ชอบมาขโมยเหมือนกัน หลาย ๆ ศพที่ถูกฝังเนี่ยก็เป็นแบบผู้รากมากดีเนาะแล้วเวลาที่เขาร่างเขาถูกใส่ลงไปในโลงเนี่ยบางทีก็จะมีแบบทรัพย์สมบัติที่แบบติดตัวไปตามไปถึงชาติหน้าหรืออะไรก็ตาม ก็จะมีโจรที่ชอบมาเลาะโลงศพเพื่อแบบลงไปหาของมีค่าพวกเนี้ยโดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือจะใช้ shovel คือใช้จอบ แต่จะเป็นจอบที่แบบไม่ใช่จอบหัวเหล็กอะจะเป็นจอบหัวไม้เพื่อให้มันเสียงมันเบาลงเฉาะเฉาะเฉาะลงไปเจอโลงปุ๊บเจาะรูลงไปในโลงแล้วใช้เด็กส่งเด็กลงไปในรูเพื่อที่จะแบบมือเล็กๆ แขนเล็กๆอะลงไปควักล้วง เอาของมีค่าออกมาใส่ถุงใส่กระสอบทำไปไปเรื่อยหลาย ๆศพ นอกจากหอคอยตรงนั้นแล้วที่มีเอาไว้เพื่อแบบเพิ่มมาตรการความปลอดภัยอะไรเงี้ยมีอีกมากมายมาตรการเกิดขึ้นเนาะรวมถึงแบบมีหมาที่ถูก train เป็นพิเศษ เพื่อให้วิ่งไล่คนแบบนี้ด้วยใดๆก็ตามพูดถึงเรื่องเจาะโลงไปขโมยศพ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งของสุสานแห่งนี้ด้วยนะกาลครั้งหนึ่งเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งสามีของเขาเนี่ยคิดว่าภรรยาของตัวเองตายแล้ว เพราะว่านอนหลับไป 3 วัน คืออย่างนี้ทุกคนในสมัยก่อน ถ้าจะดูว่าใครตายเนี่ยเพื่อที่จะ verify ว่าใครตาย ก็คือถ้าใครนอนหลับไปเกิน 3 วันก็คือถือว่าตาย ซึ่งถ้าฉันเกิดในสมัยนั้น ฉันอาจจะโดนหิ้วมาฝังศพไปแล้วก็ได้ คือสมัยก่อนเนี่ยทางการแพทย์มันยังไม่ได้มีวิธีพิสูจน์อะไรเยอะแยะ ก็ถ้าหลับไป 3 วันเนี่ยก็ผัวก็คือส่งมาฝังได้เลย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ตื่นนะคะ สามีก็เลยแบบโอ้อะไรรักเหลือเกิน ก็ภรรยาตายแล้ว เอาภรรยาใส่โลงใส่อะไรทำพิธีอะไรเรียบร้อยก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมา ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะภรรยาของข้าสิ้นซะแล้วอะไรเงี้ยเอาภรรยาไปทำพิธีอะไรเรียบร้อย เสร็จปุ๊บตอนที่กำลังจะฝังเนี่ยสามีนึกขึ้นได้ว่าฉันอยากเอาแหวนแต่งงานออกมาจากมือของภรรยาที่รักดูต่างหน้าซะหน่อยเผื่อคิดถึงกัน ก็เลยพยายามดึงแหวนออกมาจากนิ้วชี ปรากฏว่าแหวนติดออกไม่ได้ สามีก็เลยคิดว่าโอ้อาจจะเริ่มอืดแล้วหรือเปล่า ก็เลยดึงแหวนออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรอ่ะปล่อยเอาไว้ไว้ค่อยว่ากัน ไว้ค่อยว่ากันยังไงวะคือจะกลับมาใหม่หรือจะอะไรยังไงงงไปหมดสุดท้ายเนี่ยก็ทำพิธีอะไรใดๆเรียบร้อยแล้วก็ฝังร่างของภรรยาลงใต้ดินไป เสร็จปุ๊บในคืนวันนั้นนะมีโจรบุกมาแล้วก็ปักว่าเนี่ยแหละจะทุบโลงศพนี้เลย step เดิมเลยขุดทุบเจาะโลงศพส่งเด็กลงไปก็เจอแหวนแต่งงานนี้แล้วก็พยายามจะดึงแหวนออกมา ดึงออกมาไม่ได้ แหวนติดนิ้ว แต่ว่ายายโจรเขาจะไม่ทนไงในกระเป๋ามีมีดอยู่กลางวันกินแอปเปิลแล้วแบบมีมีดเอาไว้หั่นแอปเปิลอยู่ก็เลยเอามีดมา แล้วก็เตรียมตัดนิ้วก็คือตัดนิ้ว เพื่อที่จะเอาแหวนอันนี้ออกมาพอตัดลงไปปุ๊บเลือดพุ่งปรี๊ดออกมาผู้สาวคนนี้ดีดตัวเด้งขึ้นมานั่ง ช็อกเด็กช็อกโจรช็อกศพช็อกเฉลยว่าภรรยาไม่ตาย หลับเฉยๆ3 วัน ตื่นขึ้นมาปุ๊บนิ้วเลือดอาบใดๆร่างเต็มไปด้วยเลือด มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย ที่รู้สึกว่าจะต้องถามใครสักคน ก็เลยเดินทางออกจากสุสานแห่งนี้ไปกลับไปที่บ้าน ไปเคาะประตูบ้านของตัวเอง ในบ้านขณะนั้นเองก็คือสามีก็นั่งดื่มเหล้ากำลังแบบเศร้าใจคิดถึงภรรยาที่จากไป ได้ยินจังหวะเคาะประตู เชี่ยทำไมเหมือนเมียกูเลยอ๋อไม่เราน่าจะคิดถึงเธอมากเกินไป เพราะว่าเพิ่งผ่านงานศพของภรรยาที่รักมาสดๆก็เลยแบบไม่เราคงคิดมากไปเราคงคิดถึงเธอมากไป ก็ลุกมากำแก้ววิสกี้ลุกมาที่ประตู เปิดประตูมาปุ๊บเจอหน้าภรรยาตัวเองที่ โชกไปด้วยเลือด เพราะว่าเพิ่งโดนเฉือนนิ้ว สามีช็อกตายในวันนั้นเลย แต่สามีตายจริงเป็นเรื่องเล่าแบบใด กลายเป็นสามีที่ถูกนำศพมาฝังอยู่ที่สุสานแห่งนี้ แล้วพอเมื่อเวลาผ่านไปภรรยาก็ได้นำร่างมาฝังนี้ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง บนป้ายหลุมศพของภรรยาเนี่ยถูกเขียนเอาไว้ว่า ผู้ซึ่งถูกฝังที่นี่มาแล้วรอบที่สองนั่นเอง ซึ่งจริง ๆ หลังเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีการเพิ่มมาตรการความรัดกุมวิธีเช็คคนตายเพิ่มขึ้นนะทุกคน เอาเชือกแล้วก็กระดิ่งมาผูกไว้ที่มือของคนที่คิดว่าตาย ก็คือถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่มืออาจจะโดนเชือกแล้วก็ดึงกระดิ่งดิ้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 งก็คือแบบโอเคไม่ตาย ถ้า 3 วันแล้วถ้าเป็นคนหลับลึกแล้วไม่ขยับเลยกระดิ่งไม่ขยับเลย ก็ลงมานอนใต้พื้นได้เหมือนกัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ มีอีกเรื่องราวหนึ่งคล้ายๆกันของคุณมาเรีย แต่ของคุณมาเรียเนี่ยเป็นการถูกลงไปใต้ดินอย่างตั้งใจ เพราะว่าคุณมาเรียเนี่ยทำประกันเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเสียชีวิตไปเนี่ยสามีจะได้เงิน 500 ดอลลาร์ สามีอยากได้เงิน ก็เลยบอกอาภรรยาแกล้งตุยหน่อย ล็อกผลล็อกมงกับแพทย์ชันสูตรอะไรเรียบร้อยแล้วว่าแบบให้declare หน่อยว่าแบบเออตุยจ้ะก็เลยถูกฝังไป สุดท้ายมาเรียก็โดนขุดลงขึ้นมานะคะ ยังฟื้นขึ้นมาได้สามีถูกจับไปอะไรใด ๆ เรื่องราวมากมายเวอร์แต่มันสวยแล้วมันเวอร์มากเวอร์สุดๆ I have a question. I've heard from my team that one of those like underground, the door with numbers underground there.
Mhm.
I've heard from my team that there's one that's like permanently sealed with something.
There's a few, yeah, there's a few now. One of them would be because the Boland family that owns it, they blocked off two of them. They bought three and then they blocked off two, broke down the walls in between them and turned it into like a mega crypt.
Right.
Yeah. <laughs>
<laughs>
And the other one would just be the family's choice. So we don't really get a lot of say in what happens to them.
Right.
It's just up to the family.
I see. But it's not like permanently locked because of superstitious belief or anything.
No, sadly not. Sadly not.
Right. Thank you.
<laughs> No worries.
<laughs> ประตูมรณะ ประตูที่ปิดกันเฮี้ยนอะไรแม่มดหมอผีใด ๆ ก็คือพี่ไกด์ดับฝันแล้วนะคะ ดับฝันเรื่องราวของชาวกุ๊กกูนะคะ ไม่จริงค่ะ เขาแค่กั้นเอาไว้ทุบไว้ทำเป็นห้อง private ทำเป็นห้อง connect สำหรับครอบครัวเศรษฐีท่านหนึ่ง จริง ๆ ฉันกับพวกเธอเนี่ยเรามาสุสานกันบ่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> เหมือนฉันพาพวกเธอมาเดทที่สุสานกันบ่อยเหมือนกัน แต่อย่างที่เคยบอกไปตอนเอฟที่มาพร้อมพี่ลูกกอล์ฟพอมาเดินอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบปลงมากขึ้นอะว่า life กับ death มันใกล้กันแค่นี้เอง มันเป็นปลายทางของเราทั้งหมด แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่พี่ยังรู้สึกเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่ไป cemetery อื่น ๆ ในลอนดอนอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบมันรวมความแบบความวิจิตรอะมันวิจิตรมาก ๆ เลยนะ อาจจะรู้สึกแปลก ๆ เพราะเรากำลังพูดอยู่กับแบบป้ายหลุมศพหรือ memorial ที่เอาไว้ remember คนที่เสียไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันมีความวิจิตรมาก บางหลุมศพเนี่ยเขาก็แบบเหมือน custom made ออกแบบเป็นพิเศษ แบบว่าเอาให้เข้ากับแบบเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนไปเลย เป็นรูปปั้นเป็นเรื่องราวชีวิตของเขากับเมียบ้าง เป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันคือแบบเออถ้าเราจะตายเราก็เลือกตายในแบบที่ทิ้งร่องรอยไว้บนโลกตามที่เราเลือกเองด้วย ซึ่งแบบมันเลิศ ตัวอย่างสุดๆของการแบบฝังแบบไม่เลือกชนชั้นของที่นี่ด้านนั้นที่เห็นเป็นแบบว่าแท่นขึ้นมาก็คือจะเป็นที่ฝังศพของนักการเมืองที่มีชื่อเสียงและทำคุณประโยชน์มากมายในขณะเดียวกันพรึบมาตรงนี้ ก็คือจะเป็นป้ายของเด็กชายที่แบบมาเป็นคนแรกๆของสุสานนี้ คือพอวันว่าเราทุกคนตายอ่ะมันก็เท่านี้เอง แล้วป้ายใดๆเหล่านี้ที่มันเป็นความวิจิตรทั้งหมดเนี้ยคือเขาเรียกว่า headstone เนาะแบบว่า head tombstone headstone อะไรเงี้ย เมื่อกี้แอบอ่านบนป้ายอ่ะเขาก็จะใช้คำแบบอะไรคำแบบวิจิตรมากทุกคนมีแบบว่า departed from this world ออกเดินทางจากโลกนี้ในวันที่เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่ถูกฝังที่นี่จะมี headstone นะ ก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของครอบครัวของคนที่ถูกฝังหรืออะไรอย่างนี้เลยว่าแบบอยากจะฝังไว้ตรงนี้มี headstone ไหมหรือฝังโดยไม่มี headstone หรือมี headstone แต่ร่างอยู่ที่อื่นแล้วค่อย move มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วแต่เคสมากๆนะแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะแบบ populated over populated ขนาดเนี้ยคือเต็มไปด้วยร่างทางสุสานเองเนี่ยเขาก็ anticipate ว่าเขาน่าจะยังมี space มี capacity มากพอที่จะรับร่างได้ไปถึงปี 2040 ด้วยอัตราเร่งประมาณนี้ในตอนนี้ที่เขามีนะก็คือน่าจะรับไปได้ถึงปี 2040 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อะไร เพราะฉะนั้นก็นะคะ that's it for today นะคะ ตรงนี้